สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube นี้ด้วยนะคะ Waan Wansugar ค่ะ ตอนนี้คนติดตามน้อยมากเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ แหมฟังกันเพลินๆ ลืมกดนะคะ แอดหวานบังเอิญมีหลายช่อง YouTube นิดนึงค่ะ สำหรับ episode นี้มาที่ข่าวขึ้น feed นะคะ ของทาง Sohu Entertainment ข่าวต่อไปนะคะ เป็นเรื่องราวของโปรเจกต์ซีรีส์ฟอร์มยักษ์อีกแล้วนะคะ เรื่องความฝันในหอแดงค่ะ ซึ่งผู้กำกับก็เป็นผู้กำกับที่สร้างผลงานอย่างดีเยี่ยมในตำนานจังไห่มานะคะ ซึ่งแน่นอนว่าก็เขาอยากจะทำให้ความฝันในหอแดงเวอร์ชั่นของเขานะคะ คุณเจิ้งเสี่ยวหลงเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นที่คลาสสิกที่สุด ทีนี้เขาก็เล็งไว้นะคะ ว่าจะต้องใช้นางเอกในรุ่นที่เป็นตัวละครสำคัญในเรื่องอะค่ะ เป็นรุ่น เก้าสิบห้า เอส ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข่าวกันนะคะ ว่าจะมีใครบ้างนะคะ ก็สำหรับเอ่อเรื่องราวนะคะ ซีรีส์คลาสสิกเนี่ยย่อมถูกรีเมคใหม่อยู่เป็นประจำนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเขาเรียกอะไรตัวของผลงานต้นฉบับเป็นหนึ่งในสี่ของสุดยอดวรรณกรรมของประเทศจีนเขาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยฟังแล้วมันก็ดูอลังการดูน่าขนลุกอะไรใช่ไหมล่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันว่าคุณเจิ้งเสี่ยวหลงแล้วก็คุณหลิวเหลียนจือนะคะ จะมาคัดเลือกนักแสดงอะไรยังไงบ้าง แต่ว่าตัวเด่นๆ top ๆทั้งนั้นเลยเนาะที่เป็นข่าวนะคะ จริงๆก็งงอยู่ พระเอกนี่จะเอาระดับแบบเสี่ยวจ้าน เอาระดับในนั้นมาเลยนะ อะไรนะ เอ่อ หวังอี้ป๋อนะคะ อะไรก็ว่าไปหลายคนอยู่ แต่ว่าอะไรก็ตามก็ดูเหมือนว่าชื่อของคุณฐานเจี้ยนซื่อจะมาแรงนิดนึง เพราะว่าถ้ามองตามลักษณะนะคะนะเขาเรียกว่าลักษณะนิสัยเนี่ย คุณ คุณฐานเจี้ยนซื่อดูจะมีความหวานหวานตาเยิ้มๆนะคะ เหมือนกับตัวเอกพระเอกในเรื่องของความฝันในหอแดงมากที่สุด แต่อย่างไรก็ตามจุดนี้เราก็ต้องให้เวลานะ คุณเจิ้งเสี่ยวหลงไปจัดการเตรียมก่อนนะคะ ว่าตกลงจะเคาะที่ใครนะคะ แต่ว่าสำหรับผู้หญิงแล้ว ผู้หญิงเราก็มาดูกันว่านะคะ ผู้หญิง ผู้หญิงนั้นจะมีใครบ้างที่แบบเข้าตา จริงๆชาวเน็ตเนี่ยเขาอยากจะได้นี่กันนะ ได้น้องซ่งจูเอ๋อใช่ไหมคะ ก็มารับบทเป็นหลินไต้วี ตัวละครหลินไต้วีเนี่ยเป็นตัวละครที่ผิดหวังในความรักนะคะ แต่ว่าเขาเป็นตัวละครที่พระเอกรักมาก อยู่ในตระกูลเดียวกัน อยู่ในบ้านเดียวกันเลยนะคะแล้วก็เป็นแบบคนที่ในที่สุดแล้วก็คือเป็นเกิดโศกนาฏกรรมขึ้น เพราะวันแต่งงานเนาะของพระเอกของพวกเราซึ่งแต่งงานกับอีกคนหนึ่งเนี่ยก็เหมือนจะเป็นวันที่เสียชีวิตของหลินไต้วีอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งคนที่จะต้องรับบทนี้ก็จะต้องเป็นคนที่แบบแสดงเก่งด้วย ทักษะการแสดงดีต้องสวยด้วย ต้องสวยต้องเก่งนะคะ มันมีหลายอารมณ์มากเลยนะคะ จริงๆบทบาทที่แบบเขาเรียกว่าเด่นมากๆ แต่ไม่ได้อยู่คู่กับพระเอกก็คือหลินไต้วีนี่แหละเพื่อนๆ ซึ่งก็บอกว่ามีคนมาแบบอยู่ใน list เยอะเลย แต่ว่าหนึ่งในนั้นที่ชาวเน็ตอยากให้เล่นก็คือซ่งจูเอ๋อนะคะ เพราะว่าลุคสไตล์จีนดั้งเดิมที่เป็นแบบราชวงศ์ชิงอะไรเงี้ย ซ่งจูเอ๋อเองก็แต่งได้สวยงามมากเลย เพราะว่าเห็นภาพจากเรื่องไอ้นั่นน่ะเพื่อนๆลูกพี่ลูกน้องอ่ะที่เปี่ยวเมยวันฝูที่กำลังถ่ายทำกันอยู่นะคะ คือน้องซ่งจูเอ๋อสวยสดใสมากก็ถือได้ว่าเป็นลุคแบบคลาสสิกเข้ากันได้ดีเลยกับเรื่องนั้น แล้วแล้วก็ดูทรงผมดูอะไรด้วยนะคะ โทนสี เพราะฉะนั้นก็ทำให้แบบชาวเน็ตเข้าใจได้ว่าพวกพวกเขาก็คิดถึงหลินไต้วี่ได้อย่างสมบูรณ์แบบในนวนิยายต้นฉบับที่แบบคนจีนเขาก็ต้องเหมือนกับใส่ไว้เป็นบทเรียนด้วยอ่ะเพื่อนๆเป็นบทเรียนในสมัยที่เรียนหนังสือ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในสี่สุดยอดวรรณกรรมจีนนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีชาวเน็ตก็บอกว่านอกจากซ่งจูเอ๋อแล้วก็มีหลี่หลันตี้นะ เพราะว่าหลี่หลันตี้เนี่ย เหมาะกับบทเป่าช่ายนะคะ บทเป่าช่ายคือบทของตัวละครที่มีความเรียบร้อยนะคะมีความเรียบร้อยใจกว้าง แต่ว่าป่วย <laughs> ป่วยตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่คุณหลี่ซินน่ะเคยแสดง เป็นตัวละครที่ได้แต่งงานกับพระเอกนั่นเองนะคะ ก็คือเป่าช่ายนั่นเอง มีรูปลักษณ์ที่อ่อนโยนงดงาม นิสัยแบบอ่อนโยนอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวของหลี่หลันตี้เองก็แต่งชุดในราชวงศ์ชิงได้เนาะ น้องเขาเคยเล่นนะ เคยเล่น ละครที่เป็นละครพีเรียดย้อนยุคของราชวงศ์ชิงมาด้วย คู่กับสุดหล่อของพวกเราอะหวังอันอี้อะค่ะ หวังอันอี้ที่แมนจูอะเพื่อนๆแมนจูผมจะล้นไปครึ่งหนึ่งอะเออเรื่องนั้นแหละอุ้ยจำชื่อเรื่องไม่ได้ <laughs> แต่ว่าตอนพูดนี่นึกภาพออกมาได้เลยนะคะอะบทบาทของเป่าช่ายเองก็ค่อนข้างท้าทายมากเลยนะคะ ดังนั้นแล้วด้วยความสามารถของหลี่หลันตี้เองก็แน่นอน บทนี้ก็ไม่ได้เหนือเหลือเขาเรียกว่าไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงของหลี่หลันตี้นะคะอืมแต่อย่างไรก็ตามอย่างไรก็ตามเออจะแบบอืมเอาเอาเงินที่ไหนมาจ้างเยอะแยะมากมายระดับนางเอก top top ทั้งนั้นเลยเนาะซงจูเอ๋อด้วยนะคะแล้วก็มาที่หลี่หลันตี้ด้วยจากนั้นนะคะก็มาตัวละครเนาะเฉียเป่าฉินซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของเป่าช่ายอีกทีหนึ่งก็มีรูปร่างที่แบบ ต้องต้องเป็นคนสวยเออตัวละครเฉียเป่าฉินนะคะต้องเป็นคนสวยมีความงามอันน่าทึ่งสติปัญญาคล่องแคล่วใครดีใครดีล่ะเขาบอกว่าเป็นจางรั่วหนานก็ได้นะสำหรับบทของเฉียเป่าฉินนะคะคือเรื่องนี้มีตัวเด่นของผู้หญิงอ่ะหลายตัวละครเพื่อนๆแอดวานก็จะจำแนกให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะคุณจางรั่วหนานเองก็ดูเป็นผู้หญิงที่เออเอวบางร่างเล็กแล้วก็เหมาะสมกับบทของของเฉียเป่าฉินด้วยเพราะว่ามีความสง่างามแล้วก็มีมีความฉลาดเนาะก็ดวงตาของคุณจางรั่วหนานก็ดูเป็นแบบผู้หญิงที่มีความอ่อนโยนแต่ว่าฉลาดนั่นเองนะคะแต่ว่าก็เอาอีกแหละนี่ก็ระดับนางเอกนะค่าตัวก็ไม่ใช่น้อยๆ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือแบบโอ้ยจะจ้างได้ไหมอะไรได้ไหมนะคะต่อมานะคะก็เป็นบทของหวังซีเฟิงค่ะบทนี้ก็มีความโดดเด่นในความฝันในหอแดงเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าจะต้องเป็นคนที่แบบเป็นผู้หญิงเก่งสามารถจะควบคุมสามีได้นั่นเองนะคะใครดีใครดีแต่ว่าต้องเป็นคู่สามีภรรยาที่อายุน้อยด้วยนะเพื่อนๆซึ่งจุดนี้นะคะชาวเน็ตเขาบอกว่ามองไปที่คุณจางหยาฉินนะคะเพื่อนๆซึ่ง คุณจางหยาฉินเองเป็นนักแสดงที่คร่ำหวอดมานานแล้วแล้วก็เล่นได้หลายบทบาทด้วยนะคะเธอไม่เกี่ยงคุณจางหยาฉินเนี่ยเพราะฉะนั้นเล่นเป็นบทที่เป็นภรรยาแบบผู้หญิงที่แต่งงานแล้วแต่ว่าเป็นผู้หญิงอายุน้อยที่แต่งงานสมัยก่อนเขาแต่งงานอายุน้อยเพื่อนๆก็ควบคุมสามีได้ซึ่งดวงตาแล้วก็ความดุของคุณจางหยาฉินเองก็เหมาะกับบทนี้นะเพื่อนๆกับบทของหวังชีเฟิงเช่นเดียวกันแต่ว่าอีกคนหนึ่งเขาก็บอกว่าเมิ่งจื่ออี้ได้ไหมเออเมิ่งจื่ออี้ก็ได้อีกแต่ว่าเมิ่งจื่ออี้ก็คือเป็นระดับแบบนางเอกในเรื่องอื่นแล้วอ่ะจะมาเล่นเรื่องนี้ไหมล่ะ <laughs> โอ้ยากอยู่นะคะค่าตัวถ่ายกันแบบจ่ายยังไงอะไรยังไงก็เมิ่งจื่ออี้ก็สายตาดุอยู่ก็สามารถจะมาควบคุมสามีได้แบบดูแลเรือนใหญ่อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยได้นะคะเพราะฉะนั้นบทเนี้ยหวังซีเฟิงน่าจะได้ทั้งเมิ่งจื่ออี้แล้วก็ทางด้านจางหยาฉินด้วยค่ะ <laughs> โอ้โหยากเลยนะคะแต่ว่าทุกท่านที่พูดมาเนี้ยอยู่ในรุ่นแบบ เก้าสิบห้า เอส หมดเลยนะคะต่อมาเขาบอกว่าเป็นเขาเรียกอะไรเดียบทของเจียอิงฉุนเองนะคะก็เป็นเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่ได้ที่เขาเรียกว่าในเรื่องอ่ะมีคำเรียกอยู่สิบสองปิ่นปักผมทองคำซึ่งก็เป็นแบบผู้หญิงที่อยู่ในในตระกูลนั้นน่ะเออเออแบบเป็นตระกูลคือตระกูลพระเอกที่ได้มาเกิดเนี่ยนะคือแบบ คือแบบสวรรค์น่ะเลือกมาให้แล้วอะไรประมาณเนี้ยให้มาให้มาใช้ชีวิตแบบที่มนุษย์คนหนึ่งจะได้สัมผัสในทุกรูปรสกลิ่นเสียงเลยนะคะก็มีความเขาเรียกว่าหรูหราสุดๆไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ <laughs> เป็นทายาทผู้ชายที่แบบอื้อหือพ่อแม่มีเขาตอนที่อายุมากแล้วไงเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะดูแลพระเอกเหมือนเป็นไข่ในหินเลยนะคะแล้วก็คอยป้อนอะไรๆให้เขาตลอดเวลาเลยนะคะแล้วก็บทของเจียอิงฉุนเองเนี่ยเขาก็บอกว่าหลินอิ่นก็ได้นะเออหลินอิ่นเนี่ยเป็นผู้หญิงที่แบบเอ่อแต่งตัวแล้วแต่งตัวแล้วดูแบบหน้าซีดนิดหนึ่งเพราะว่าหลินอิ่นเป็นคนไม่ชอบทาปากสีแดงสักเท่าไหร่เออชาวเน็ตเขาว่ามาอย่างนี้เพื่อนๆเพราะอะไรแล้วนะคะก็จะได้เห็นสัมผัสถึงสุนทรียศาสตร์นะคะของความของความเป็นผู้หญิงที่หน้าซีดแต่สวยนั่นก็คือเอาหลินอิ่นมานั่นเองแต่อะไรก็ตามนะจุดนี้คือชาวเน็ตเขาพยายามจะเลือกสรร <laughs> เลือกสรรนะคะช่วยผู้กำกับเจิ้งเสี่ยวหลงมีการตั้งการโหวตโน่นนี่นะคะแล้วก็ในส่วนของวรรณกรรมต้นฉบับเนี่ยตัวละครผู้หญิงจะเยอะนิดนึงเพราะว่าโอ้โหค่ะพระเอกของพวกเราไงด้วยความที่อยากจะลองลองทุกอย่างเนาะกี่อารมณ์เจ็ดอะไรนะอะไรปรารถนา <laughs> หกอารมณ์เจ็ดปรารถนานะคะต้องได้สัมผัสทั้งหมดเพราะฉะนั้นผู้หญิงที่เข้าหาเขาก็จะเยอะเพราะว่าเขาเป็นแบบโอ้ทายาทเนาะแล้วก็ร่ำรวยมหาศาลด้วยนะคะมีบทละครตระกูลเจียก็มีลูกสาวหลายคนอย่างเจียฐานฉุนอะไรเงี้ยก็เป็นคุณหนูสามของครอบครัวต้องเก่งเรื่องเป็นประดิษฐ์อักษรวาดเอ่อเขียนอักษรเก่งต้องเป็นเอ่อเหมือนบัณฑิตหญิงอ่ะเป็นนักกวงกวีนะคะใครดีล่ะคนนี้ คนคนนี้เอาใครดีนะ คนที่มีความรู้สึกให้ความรู้สึกเหมือนเป็นผู้แต่งกวีได้นะคะ อักษรสวยอะไรเงี้ย ใครดี บางคนบอกไปลู่นะคะ โอ้ยไปลู่ไม่มาเนาะ ไปลู่จะมาเล่นบทรองเยอะขนาดนี้ได้อย่างไรสำหรับเจียถันชุนนะคะ ถ้าจะให้ไปลู่มาต้องเป็นบทนั้นเลย บทเอ่อบทที่จะให้คุณซ่งจูเอ๋อแสดงอ่ะ เออ ไปลู่ต้องมาบทนั้น เพราะว่ามาบทนั้นค่อนข้างจะมีเล่ห์เหลี่ยม แล้วก็มีความร้ายๆอยู่เนาะ แต่ว่าความร้ายๆก็คือเรื่องราวของความรักไง คือนางก็มั่นใจว่าพระเอกรักนาง แล้วพระเอกก็รักนางจริง เออ เพียงแต่ว่าครอบครัวก็เห็นว่าไม่เหมาะสมไง คือคนสมัยก่อนเนาะ เขาจะให้ทายาทผู้ชายคนเดียวของตระกูลเนี่ยแต่งงานกับผู้หญิงที่แบบไม่มี backup ครอบครัวดีๆได้อย่างไรนะคะ เพราะว่าตัวของตัวละครที่พระเอกรักเนี่ยคือแบบเป็นเหมือนกำพร้าไง ไม่ ไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีอะไร ดังนั้นแล้วทางครอบครัวใหญ่ๆโตๆเขาบอกเอ้ยเป็นได้แค่อนุแหละแบบนั้นน่ะ หรือไม่ก็เป็นฮูหยินรองอะไรก็ว่าไปค่ะ อืม โอ้ยแต่ละนะคะ ก็รอดู เอออาจจะมีคุณหวังอี้เหวินเองนะคะ ชาวเน็ตก็บอกด้วยว่า เออน่าจะมาในบทของสื่อเชียงอิ่นได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าบทนี้เป็นหนึ่งในเอ่อหนึ่งในสิบสองสาวงามที่บอกว่าปิ่นทองไอ้สิบสองปิ่นทองเมื่อกี้ด้วยนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าฉาก <laughs> ฉากที่เป็นที่พูดถึงที่สุดนะคะของตัวละครสือเชียงอิ่นก็คือจะต้องเป็นฉากที่นอนเมาไม้ในสวนดอกไม้นะคะ เรียกได้ว่าต้องมีความยั่วยวนอ่ะเพื่อนๆเมาไม้ <laughs> เออเพื่อนๆทำไมชาวเน็ตนึกถึงคุณหวังอี้เหวินนะ คุณหวังอี้เหวินเธอออกจะเป็นสาวแบบเท่ๆนะคะนอกจากนี้แล้วยังมีบทอื่นๆอีกนะคะ จริงๆแล้วไปยืมตัวนักแสดงของค่ายอี้เจิ้งมาก็ได้มีสาวๆหลายคน มีบทของผู้หญิงหลายคนเนาะ ฉินเคอชิงก็มีนะคะ บทของใครดีนะ หลี่ว่าน หลี่ว่านก็เป็นหนึ่งในสิบสองปิ่นทองก็คือหนึ่งในสิบสองสาวงามเช่นเดียวกัน โอ้ยมีเยอะเลยค่ะแล้วก็มีเหมียวอี้ด้วยนะคะ ยังไม่รู้จะให้ใครเล่นดี <laughs> แล้วก็มีเฉียวเจียนะคะ ซึ่งเป็นลูกสาวของหวังซีเฟิงด้วย โอ้เนี่ยแหละค่ะ มีอีกหลายตัวละครเลยนะคะ อ๋อมีคนบอกว่าอย่างลู่อี้เสี่ยวเนี่ยให้มาเล่นเป็นบทของโย่เอ๋อเจียได้นะคะ เพราะว่าบทของโย่เอ๋อเจียเป็นผู้หญิงผู้มีความงดงาม แต่ว่าดวงตาต้องมีความเศร้าหลายคนบนโลกอินเทอร์เน็ตบอกว่าให้ลู่อี้เสี่ยวสิ เออ เพราะว่าต้องเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ ในตาเศร้าๆอะไรแบบนี้นะคะ โอ้ยแต่ละ อืม เอาค่ะ โอ้ยชาวเน็ตช่วยเต็มที่เลยนะ <laughs> สรุปหน่อยนะคะ ปัจจุบันนี้บริษัทผู้ผลิตนะคะกำลังจับตาดูนะคะ บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียว่าเออเพื่อนๆที่เป็นชาวเน็ตของจีนเนี่ยเขาพูดถึงใครกันบ้างอะไรกันบ้างค่ะ แล้วก็อย่างน้อยแล้วเนี่ยก็จะได้เป็นแนวทางนะคะให้กับทีมงานด้วยโดยเฉพาะผู้กำกับแล้วก็บริษัทผู้ผลิตนะคะได้จะได้เอารายชื่อของนักแสดงไปเสนอผู้ลงทุน ถ้าเรื่องนี้ได้แบบชื่อตามที่ชาวเน็ตจีนเขาเสนอเนี่ยโอ้โหเพื่อนๆค่าตัวเท่าไหร่ก่อนนี่แค่ฝ่ายหญิงนะคะยังไม่ได้ไป ดูฝ่ายชายเลยฝ่ายชายเองก็ตัวละครเยอะมากมายเลยนะคะเอาละค่ะก็เอาเป็นว่าเขามุ่งเน้นไปที่ผู้หญิงในยุค เก้าสิบห้า ที่เกิดในรุ่นหลังปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะคะเดี๋ยวเรารอดูตอนเคาะกันก็แล้วกันโอ้งั้นคุณไปลู่ของพวกเราก็ไม่ได้สิคุณไปลู่นั้น หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะเพื่อนๆเขาปัดขึ้นปัดขึ้นเป็นรุ่น เก้าสิบ เอส นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปรออัปเดตข่าวกันต่อข่าวนี้ขึ้นฟีดนะคะความความฝันในหอแดงขึ้นฟีดบ่อยเหมือนกันเนาะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ